จ่ายเงินก่อน
ถึงกับใส่หน้าเลยทีเดียวนะฮะทำผิดนะครับ แล้วหุ่นที่ใช้คือ ปอนเค หุ่นแรงซีตัวนี้มีที่มา เป็นแรงซีไม่ธรรมดาเทียบเท่าเอส ชื่ออะไรอ่ะ ชื่อในเกมชื่อ พัซเซิลแมวแล้วหุ่นโอ้โหมีแฟนคลับด้วยนะมี เอฟ ซี อยู่ตรงนี้แล้วหุ่นที่ใช้คือ Justice ใช่ไหม
มี Nice Little สิบนะครับแล้วก็
โอ้ เป็นไงพอโอเคนะสุดท้ายครับชื่ออะไรครับ
Artemis ยี่สิบ แล้วก็โคชิห้านะครับ
ชื่อเกม Second Tier ไม่ โคลิเวนี้สองแล้วหุ่นที่ใช้คือ จริงเหรอเอาซารัสสอง โอ้ยตะกี้เราได้เห็นไปแล้วนะครับว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะครับผมเอางี้ครับสำหรับทีม แซด เอ็น เอล เค ชื่อแกเรียกยากมาก อ่าเออเอางี้ใจหัวหน้าทีมครับ จริงๆ แซด เอ็น เอล เค นี่มันเป็นตัวย่อมาจากอะไรยังไงหรือเปล่า หัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับเกิดอะไรขึ้นกับหัวหน้าทีมมาก่อนครับ ถ้าน้ำท่วมฝั่งเดียวนี้พวกเราก็จะรีบโทรแล้วคนเคียงข้างไป เรียบร้อยแล้วนะฮะเอางี้ฮะ มั่นใจขนาดไหน ไม่มั่นใจเลยส่วนใหญ่จะไม่ตอบไม่มั่นใจนะครับคนไทยอ่ามีอะไรฝากไปถึงทางทีมอาร์คทูเปอร์ครับ ไม่มีนะฮะ นี่เป็นไงอ่ะเขาบอกพวกแกไม่มีก็เราจะต้องส่งพวกเราให้อุ้ย เนี่ยแหละครับสังคมไทยมันมีดราม่าอย่างนี้นะฮะมีผู้สื่อข่าวอยู่ที่เดียวในโลก และในทีมอาร์คทูเปอร์นะครับคนไหนหัวหน้าทีมครับ
ยี่สิบใบนี้เช็คก่อนครับ แล้วเดี๋ยวจ่ายยี่สิบ
มั่นใจขนาดไหน
ฝากซื้อมา
ไม่มั่นใจจริง มีอะไรฝากไปถึงทาง เอ เอ เค เต็มที่นะฮะเอางี้ขอเชิญหัวหน้าทีมทั้งสองทีมนะครับเดี๋ยวผมจะโยนเหรียญนะครับหัวก้อยนะฮะจากนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เลือกฝั่งไหนนะ อ่าเลือกหัวเลือกก้อยครับ เอาหัวนะไปทางฝั่งขวาได้เปรียบนะครับแล้วทอยเหรียญนะครับถึงพื้นนะครับ
ไม่
ก้อยครับเลือกฝั่งไหนครับ
มันหยอด นะเคยเคยเคยรู้สึกแบบหยอดเงินหยอดเป็นแสนหยอดเป็นแสนแล้วไม่ออก
เลือกฝั่งขวามือของเราเลือกฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชม
ตอนทำเอ วี อาร์ ออกแต่ไอตัวเนี้ย
นี่แกจับเคล็ดอะไรยังไงหรือเปล่า
ยี่สิบกว่าตัว
หรือว่าเห็นทีมตะกี้ชนะเลยอยากจะนั่งบ้าง ทีมตะกี้ชนะเสร็จปุ๊บ
คอนโบนแก๊ส
พี เอสโอชนะก็จะได้นั่งที่เดียวกันอะไรประมาณนี้จะได้แบบว่าเออชนะเหมือนกัน
ถ้าเป็นมีสองแอสเซาแล้วก็มีสองบัตเตอร์มีสอง แอสเซาบัตเตอร์ คอนโบน
ระวังนะคุณอาจจะหลุดโลกไปเรียบร้อยก่อนก็ได้นะ
อันเนี้ยสารพัดประโยชน์ ได้สอง
อยากได้ของรางวัลที่กรี๊ดจากเรื่องบัตเตอร์สกรีนของเรานั่นเองนะครับขอบคุณมากที่ได้เป็นของดีมากเลยนะครับผมยังไง ANIFES สองพันสิบเอ็ดของเราที่ได้รับเป็น
เอาไปทำสองสองตัวได้ สองเด้งเนี่ยเอฟเก้าหนึ่งไปเอฟไอโอวาเมอร์ไง แล้วไอตัวนี้บนเป็น เป็นไอ บนเป็นนั่นใช่ไหมพอเอฟอาร์เต็มก็ไปทำเอฟเก้าหนึ่งต่อ
นะโอเค เรียนเชิญทั้งสองทีมไปประจำที่เลยและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทางทีม
ไอตัวนี้ก็เอาไปทำเป็นเอฟเก้าหนึ่งได้ต่อ
เอ เอส เค และอาชูมา
ถ้าถ้ามันถ้ามันถ้ามันกลับเราจะน่าเล่นมาก
เดี๋ยวผมต้องลงมาถามสัมภาษณ์นะครับผมกับทางทีมงานของทาง ดี เอส เอส นะครับผม Thailand Esports Streaming นะครับแล้วก็คุณฤทธิ์นะครับซึ่งเป็น moderator ของบอร์ดของเรากันบ้างดีกว่านะครับผมตอนนี้คุณฤทธิ์มองว่าคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับ ครับ เดี๋ยวดูจากรายชื่อนะฮะ ครับผม
ครับ
แต่ถ้าเกิดมาอย่างนี้ปุ๊บนี่เท่ากับเป็นการต่อสู้กันระหว่างทางคาซึกิแล้วก็ทางทีมอาคาซีนะครับ เพราะเท่าที่ดูมานี่ทางทีมพี่เมียคาซึกินี่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอาวุธบีมซะเยอะซึ่งพอ skill ล็อกติดสะท้อนบีมออกมานี่น่าจะลำบากอยู่ ครับผมโอเคครับตอนนี้ทีมงานของเรา กำลังอยู่ในช่วงของการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะฮะ เพื่อที่จะทำการ เพื่อที่ทำการถ่ายทอดสดด้วยนะครับผมรวมไปถึงการนี่เลยครับที่บริเวณหน้าจอของเรานะครับเพื่อที่จะสร้าง
โทษครับ
ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ไว้
พี่จับกี่ใบ
สามสิบห้าครับ
ช่วยแกะไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังเข้าห้องแป๊บนึงนะครับ
อยากรู้ว่าได้อะไรบ้าง
อ๋อเดี๋ยวรอดูก็ได้ครับ
สำหรับใครที่สงสัยนะครับ ว่า ดี เค กับพ่อ เห็นในเว็บบอร์ดนะครับหน้าตาตัวจริงมันเป็นยังไงนะครับ เคยได้มาอยู่กับเราที่แห่งนี้ครับ แต่ละคนนี้ไม่ถึงฮะ
ใช่ครับ
หลักใจนะทั้งหลักสองร้อยเลยเขาจะเป็นเพลย์
ไหนครับ อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสับอยู่ครับ
เฮ้ย
แต่ดูได้ครับไม่อยากรู้
นะครับรู้สึกว่าตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ของ โปเกมอน ดอท คอม นะครับก็ได้มีการรายงานสดผ่านทางเว็บไซต์กันรัวๆเลยนะครับส่วนทาง Premium Online Organization ก็รู้สึกว่าจะอัปเดตผ่านทางเว็บทางเฟซบุ๊กแทนนะฮะ แล้วแต่จะเลือกใช้แล้วแต่จะเลือกตามความสะดวกเลยนะครับเพราะยังไงก็ตามพวกเราก็เป็นสิ่งเช่นกัน
ได้แรงแอดขอแรกได้ไหมอะ
อ๋อไม่ได้ครับของคนอื่นเขาฝากซื้อครับ
แต่พรุ่งนี้ครับ คอมเกมเมอร์กับพีซีเกมเมอร์ครับเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมบอกว่าจะมีแมตช์พิเศษกันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ของพี่ครับ อ่ะไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจะมีแมตช์พิเศษเลยนะอันนี้สนุกกันแล้วสองสีแล้วแต่
ก็คือเพื่อนเขาไม่ว่างมาใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ เวลามันเดินมานี่จะออกมาเป็นยังไงนะครับศึกของศักดิ์ศรีเลยนะฮะแต่ช่วงนี้ถ้าเกิดตามทวิตเตอร์นี่ก็จะเห็นโอเคเอสโอเคนะครับ
แป๊บหนึ่ง โอเค
บอสใหญ่นะครับของทาง Top Gamer นี่ช่วงนี้ก็วิ่งบริจาคน้ำท่วมอย่างเดียวเลยนะครับผมช่วยพี่น้องชาวไทยที่ประสบอุทกภัยนะครับยังไงก็ขอฝากทุกคนทำบุญไปด้วยนะครับ
อึ๊บ โอเคนะครับก็เรียงตามนี้นะครับก็คือจะมีอ่า
โอเค
Nice Beetle สิบ นะครับ แล้วก็
ตอนนี้นะครับมาห้องแล้วนะครับ
Artemis ยี่สิบแล้วก็
อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ต่อสู้สาม
Kochi ห้า นะครับ ก็จะเริ่มจาก
Beginner Level สาม
Nice Beetle ก่อนนะครับ
ห้องที่หก password
มันแตกต่างกันยังไงอ่ะพี่
แปดเจ็ด
อ่า
ห้า
อันไหนครับ
สี่
อันไดมิโซกับไอ้พวกเนี้ย
นะครับ
อ๋อคนเล่นครับคนเล่น
ย้ำอีกครั้งนะครับแปด
อ๋อ
เจ็ดห้าสี่นะครับ
อันนี้ก็จะมีเขียนตัวเลขไว้นะครับ ก็คือ N ก็คือ Nice Beetle นะครับ
ใครที่ยังไม่ได้ตัว แล้วนะครับ
จนถึง เอ็นสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวแกะทีละใบนะครับ
หยุดก่อนครับเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นนะ อะไรฮะ อะไร ไอ้ทีมงานแกจะมาดราม่าอะไรแกไปดีทีมงาน เดี๋ยวพ่อเขาเตะขาดิ้นทุกคนเลย อยากได้ครับอยากได้ใครอยากได้หุ่นเอ็กกันใช่ไหม ใครเชียร์ตรงนี้
ก็คือเพื่อนพี่สามคนมาฝากใช่ป่ะ
ใช่
อยากได้หุ่นเอ็กเป็นแบบเริ่มสิบอันไหม อยากทีมโมเดล
อะไรอะไร
เอาละครับตอนนี้ทั้งสองทีมน่าจะเข้ามากันแล้วนะครับ
ไม่ใช่ได้แรงเอ็น
ใบแรกนะครับ
เข้ามากันได้นะครับที่ เอส อีที
เป็น Operator สามสิบวันนะครับ
ออนเฟสนะครับ
Type E กับ Type C กับ
password แปดเจ็ดห้าสี่ครับตอนนี้ทีมงานของเรานะครับ
Type F นะครับ
ซี เค Aqua คนสวยของเรานะกำลังเข้ามาติดต่อกับทาง
ต่อไปใบที่สองนะครับ
ทีมงานอยู่ อาจจะช่องงานของเราอยู่นะครับ จงแมนโดนแน่โดนอะไร
เมื่อวานพี่จับได้ Easy Egg
อะไรก็คือตรงนี้แต่ ว่าอะไรดูให้ครับที่เอาผมจะโดน
เซ็ง
จับอะไรนะ
เกมเพราะอะไร เอ่ย
Easy Egg ครับ
ไม่ ผมไม่ดู
จับไอ้นี้แหละ แล้วได้ได้ตัวแรง B ธรรมดา
เอางี้ระหว่างตอนที่มาเรียนพร้อมกันอย่างนั้นอยู่ใครเชียร์
ได้เอฟต้องหนึ่งชาติเจ็ดวัน โคตรเจ๋ง
แรง S
ทีม แซด เอ เอสเคบ้างขอ
แจ๋วอะเนี่ย
ฮะ
เสียงหน่อย
แจ๋วอะเนี่ย
จับครั้งเดียวด้วย
อ่า
อยากได้อยู่แล้ว โอ้
ครับเลยผมไม่ค่อยได้ยิน
คิวริฟอาร์ม
คิวดิฟนะครับ
ใครเชียร์ แซด เอ เอสเคบ้างขอเสียงหน่อย
โอเคคิวดิฟนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทำคนเดียวครับ
มีสาวๆมาร่วมยินดีด้วยสอง
เพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวขาด
คน
ใช่
แต่เสียงนี้สาวๆไม่ค่อยดังเลยเดี๋ยวมาฟังเสียงทางด้านของอาร์ทูเปอร์บ้างใครเชียร์อาร์ทูเปอร์ขอเสียงหน่อย
วันนี้แค่เปิดดูก่อนพอ ดูกันว่ากองนี้จะมีแรง
ได้อย่างนี้
S ออกไหม
ต้องให้ได้แบบนี้
จะได้แรงเก็ต แบบ ไอ้พวกเคียวเจ็ดไอ้พวก อี วี ศูนย์สามดรอปอะ
อ่า
อะไรได้อะไร
ของเรา
โอเปอเรเตอร์นะครับ
อยู่นะครับ
Type C กับ Type F
ทีมงานถ้าเกิดพร้อมแล้วขอให้ส่งสัญญาณมาเลย
คงได้โอเปอเรเตอร์เป็นปีแล้วเนี่ยสองเดือนแล้ว
จริงเหรอ
เปล่าเปล่าสองใบแล้วไงสองเดือน
สองเดือน
ตอนนี้รายการสดๆทาง
มาดูเปิด
พี เอส เอ็น ก็ยังคงอยู่นะครับ สามารถจะเข้าไปดูได้นะครับ
จะได้พวกไอ้เพอร์เฟกทองนี่เจ๋งไปเลยอะ
ใช่
พวกแรงเออะ ได้
โอ้โห
สามเดือน
โอเปอเรเตอร์สามเดือนแล้วนะครับ
โอเปอเรเตอร์สามเดือนแล้วพี่ ได้สาม
สามเดือนแล้วครับ
สามใบ ที่จริงมันได้หกเดือนนะเพราะหนึ่งมันมีสามสิบวัน
อ๋อ เอ้ยแต่มันใช้ใช้ได้
เออมันต้องใช้พร้อมกัน
ใช่
ก็สวย
นี่ขนาดแบบกระจายกระจายจับแล้วนะเนี่ย
โอ้
อี เอ็กซ์ พียี่สิบ
โห
นะครับ อันนี้คุ้มคุ้ม
ได้ เอ็กซ์ พี โฟ ยี่สิบพัน มีคนนึงได้มาสเตอร์กันดั้ม ไม่ชอบ
พี่ใช้อยู่มาสเตอร์กันดั้มอ่ะ
มันเป็นเช่าใช่ไหม
อันไหนฮะ
มันเป็นเช่า เก้าสิบเก้า บาท
อะไรพวกนี้
นี่ก็ เก้าสิบเก้า บาทได้เพิ่มมาอีกหนึ่งบาท
นี่หนึ่งร้อย
โอ้
อ่า
มี quest
แบงค์บีนะ
มันมี quest
เริ่มแกะคล่องแล้ว
ที่จริงน่าจะใช้คัตเตอร์เนาะ ได้อะไรได้อะไรได้ S S S
Level Protection สิบ นะครับ ก็คุ้ม อันนี้คุ้ม
อันนี้คือ
มันร้อยเก้าสิบ
เอฟ เก้าหนึ่งที่จริงมันยังไม่เคยมี เก้าสิบเก้า บาท เคยมีปะ
จำไม่ได้อะครับ
ที่เล่นมากี่ปีแล้วอะ
ก็เล่นตั้งแต่มันเปิดแล้วครับ แต่จำไม่ค่อยได้ ต่อไปใบที่แปดนะครับ เหลืออีกสามใบ
โอ้
Beam Saber นะครับ ได้กาวไทย ก็
แรง ดี
rank A กับ rank S ยังไม่ออก อีกสองใบสุดท้ายนะครับ ของคุณ Nice Beetle นะครับ
ได้อยู่ดีได้เทลเจนสาม บนนั้นฮูเล่เลย ได้ไล่ได้อะไร
เอ้า แกะผิดด้าน
ไม่เป็นไรพี่เปิดที่หน้า
อ๋อ เดี๋ยวโค้ดมันโผล่
เอ็กเปิด
อี เอ็กซ์พี นะครับ ยี่สิบ ก็ยังคุ้ม ใบสุดท้ายนะครับ
จี พี ศูนย์หนึ่งดรอป ดรอปแรงเอ็ดดรอปเป็นแรงซีพีกันดั้มยักษ์อ่ะ
โอ้ย มือสั่น แรง S ป่ะเนี่ย ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ พี Full ยี่สิบ นะครับ อันนี้ของคุณของคุณ Nice Beetle หมดแล้วนะครับ
จับจับไออันห้าอัน จับ
ต่อไปของคุณ
จับห้าอัน
Artemis ยี่สิบ นะครับ อันนี้เรียงจับเรียงตามลำดับตามคนที่ พี เอ็ม เข้ามานะครับอันนี้ใบแรก
มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะเอามาหมื่นหนึ่ง จับกี่ใบอ่ะ
เมิด
ร้อยร้อยใบ หมดตู้
อันนี้จะลุ้นกันว่าแรง S จะออกป่ะ
อยากเห็นในพวกแรง เอ เอส ด้วยวันนี้
ตอนนี้มีคนมานั่งดูกันอยู่นะครับ
โอ้ไป
โอเปอเรเตอร์สงสัยเป็นชุดใหม่ที่
หนึ่งเดือนแล้ว
จี เอ็ม Booklet เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้แน่เลยครับ ตอนที่มาเนี่ย บอก สามสิบห้า ใบนี่ จี เอ็ม เขาใส่ไปอีกหนึ่ง หนึ่งกระบิด ไม่ได้ดูเขาแข่งกันเลยเนี่ย มานั่งเปิด
ผมเซ็งเลยไอ้ทีมทัวร์มอะทัวร์มอแซ่ๆตัด
อ่ะครับ
โอ้
หุ่น
แอตโทแคนนัม
เช่าเจ็ดวันนะครับ ก็เก้าสิบเก้าบาท
นี่ไงแรงเอส <laughs> ได้แล้ว
มันเป็นหุ่นเช่า
ก็ได้ รู้แล้วมันเคยมีแล้วแอตโทอ่ะจำได้
เก้าหนึ่งก็มีแล้ว
เอฟเก้าหนึ่งมีเช่าแล้ว
พวกหุ่นเช่าทั้งหมดที่เอามามีเป็นรางวัลได้มีเคยมีมาหมดแล้ว อย่างแล้วหุ่นเช่าอ่ะ
แต่ก็เข้าทุน
เลเวลโปร
Level Protection เอ่อ Protector สิบ ใบที่สี่นะครับ
แต่เป็นว่าวันนี้ได้แข่งแค่สองอันเลยปกติต้องมีแข่งสี่
อันไหนเอ่ย
ฮะ
อันไหนครับ
การแข่งอ่ะที่จริงมันต้องมีสี่
อ๋อมาทุกวันเลยเหรอครับ
มีแค่สอง
เฮ้ย
อะอะ เอ็กเปิด
อ๋ออันนี้อยู่ต่ำนะครับ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนะครับ
โอ้ยอยาก อยากรู้ว่ามันจะมีอะไร
ตอนนี้อ่านไปสิบสามนาทีแล้วใครจะมาทนดูเนี่ย
ผมว่าในนั้นน่ะมันมีไอ้พวกไอ้พวกแรงเอสอะอย่างละหนึ่งตัวอย่างละหนึ่งใบ
Capsule อะ
เลื่อนลงมาอีก
อ๋อ ตกใจ มันมาแล้ว
อะไรอะ
Easy A ครับ
แรงบี
แรง B
เล็ก
ที่ได้มาเมื่อวาน
โอ้เมื่อไหร่จะจับได้แรงเอส
เอาเอาแรงแรง A ออกออกมาก่อนเถอะ
เอา A ให้ได้ก่อน
จี พี ศูนย์หนึ่ง
โอ้ได้แล้ว
นะครับ
แรง A ใช่ปะ
มีครับ
Full version
อ๋อนี่ศูนย์หนึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่ศูนย์สาม ถ้าแรง S ศูนย์สาม
ศูนย์สองแรง A
บอกว่าแรงบีศูนย์สามแรงเอ
ศูนย์สองมีไม่ใช่เหรอพี่ แรง A
แรงเอ
อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนะครับ
แรงบีแล้วก็
อันนี้ใบที่แปดนะครับ
มีศูนย์สามอ่ะเอ แต่ไม่มีรางวัล
อันนั้นมันทำเพจได้ ศูนย์สาม
อ่า มาแล้วหนึ่งตัว
อะไรอะ ตัวอะไรกันเนี่ย
แรงบีที่เป็นยานนะครับ
อ๋อ
ใช่สี่โล
ต้องใช้แพนนิสอันเนี้ย
อ่า ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ
แรง บี เอส
โอเปอเรเตอร์
สองเดือนแล้วครับ
ตามมาหลอกหลอนนะครับ ใบที่สิบนะครับ
อีกสองสองเดือนแล้ว
เปิดกันเมื่อยอะ
เอฟเก้าหนึ่งนี่ต้องใช้ให้คุ้ม ไม่เคยใช้
เจ็ดวันมัน
โอ้
เยอะอยู่
ถ้าไม่ตายเท่ไอ้ร่างร่างสามอะพี่ถ้าไม่ตายมันเท่
อี เอ็กซ์พี Full ยี่สิบ นะครับ
มันตีไม้ <laughs> ใครไม่เคยเห็นก็ให้เห็นซะ มีเพื่อนคนหนึ่งลุ้นกับผมอยู่ว่าจะได้อะไร
ตอนนี้เขาแข่งกันอยู่แล้วก็เมื่อเช้ามีแข่งฟีฟีเจอร์เออแล้วเมื่อเช้าที่ออนไลน์กับฟีเจอร์ฟิวเจอร์เกมนี่ใครสู้กันนี่ใครชนะครับ
ฟิวเจอร์อู้มาสเตอร์
มาสเตอร์กันดั้มนะครับเจ็ดวัน
เจ็ดวันมาสเตอร์กันนะ แต่มาสเตอร์ไม่ค่อย
คอมเกมเมื่อเช้ามีแข่งคอมคอมเกมเมอร์กันนี่คอมเกมเมอร์กับออนไลน์ไอ้ weekly ออนไลน์อ่ะมาไม่ทันใช่ไหม
มาสเตอร์แกนนั่นมันเหมือนกอดอ่ะ
ใช่ทำตัวทอง
เหมือนเปียบเลย มันแค่เปลี่ยนเป็น
โอเปอเรเตอร์นะครับ
สามเดือนแล้วนะ
สงสัยที่ จี เอ็ม Booklet ใส่เข้าไปนั่นแหละโอเปอเรเตอร์ทั้งทั้งแพ็คแน่เลย
จะได้สี่เดือนไหมมาดูกัน
ใช้เดือน
โอ้โหจะมีใครได้แรงเอสไหมเนี่ย
ไม่เจอ
แอตโทรอีกแล้ว
เอสโท เจ็ดวัน
เขาได้แปดสิบ สิบสี่วันละ ใช้สองอาทิตย์ เอออะไรกันยังไม่รู้เลย
อันนี้คงไม่มีใครโกง เปิดทีเดียวสามสามสิบห้าใบโอเปอเรเตอร์อีกแล้วนะครับ
พี่พี่ผมว่าพี่ฉีกทีเดียวเลยดีไหมอ่ะ
อ๋อไม่ครับทีทีละใบครับ ให้คนดูลุ้นกันเมื่อยอะ <laughs> มันต้องฉีกทีละใบครับ
เอฟเก้าโหได้เหมือนกันที่แลกกัน
เอฟ เก้าหนึ่ง
อันนี้แค่ยักษ์กว่า
ใบที่สิบหกนะครับ
เอฟเก้าหนึ่งอยากอยากรู้ว่าใครได้ทูวิกตอรี่บัตเตอร์อ่ะ
S มันทีซี่
อ๋อนี่ไงพูดปุ๊บได้ปั๊บ
Victory to Master
พูดปุ๊บได้ปั๊บ
Sound
พูดปุ๊บได้ปั๊บ ทูวิกตอรี่บัตเตอร์ร่างสามก็ถ้าไม่ตายเท่เหมือนกัน
ใบที่สิบเจ็ดนะครับ
ขยายปีก
จริงๆเท่าที่สังเกตดูเนี่ยบางบางใบไม่มีเลขตรงมุมนี้ด้วย เหมือนกับเขาพิมพ์ไม่ทัน Level Protector สิบนะครับ
บางใบมัน
ใบที่สิบแปดนะครับของคุณ
ของผมมีโทสี่
อาร์คิมิส
เออสี่เหมือนกันเลย ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
สี่ งั้นก็หมายเลข
พี่ได้ตัวอะไรอ่ะ
หมายเลขต้นมันบอกไม่ได้แล้ววันนี้ต้องคนละล็อตกัน
อันนี้อันนี้ไม่มีหลายหมายเลข
พี่ได้ตัวอะไรอ่ะ
มีหลายล็อตบางล็อตก็ไม่ไม่ได้เบอร์สี่
พี่
Operator นะครับ
สรุปคือดูที่ตัวเลขมันบอกอะไรไม่ได้แล้วแหละ
พี่ได้อะไรออเปอเรเตอร์เหรอ
อ๋อไม่ไม่หรอกเพราะว่าเมื่อกี้ไอไอไอที่ไม่มีตัวเลขนะของไม่เหมือนกันเมื่อกี้เช็คดูแล้ว เมื่อกี้ตัวตัวหนึ่งมันเป็น Operator ตัวหนึ่งเป็น อี เอ็กซ์ พี เพราะว่าตัวเลขไม่ไม่เกี่ยวอะไรหรอกมันตอนแรกเขากะจะ random มาแน่กะกะเหมือน run แหละแต่คงเยอะจัดอ่ะ โอ้ยนี้ได้หุ่นเช่าเยอะมากเลย
เดไซเฮลคอสตอม
ใบสุดท้ายนะครับ
แต่มันใช้ตอนหลังๆก็ได้นี่พี่ไม่ต้องใช้ทีเดียว ใช่ปะ เราก็ค่อยๆใช้ไป
โค้ดมันยัง
โค้ดมันน่าจะหมดถึงธันวาครับถ้าจำไม่ผิดต้องเปิดดูข้างล่างครับจะมีบอกอยู่ โอเปอเรเตอร์นะครับ
โอเคครับตอนนี้
หมดแล้วนะครับก็เหลือคุณ อะไรโคชินะครับ
โอเวเตอร์หกเดือนแล้วนะ
โคชิห้าใบ
โคชีห้าใบแต่ได้แพ็กเก็ตห้าใบ ได้หุ่นเช่าห้าใบก็สุดยอด โอเปอเรเตอร์
โอเปอเรเตอร์นะครับ
เห็นไหมโอเปอเรเตอร์ อย่างที่บอก อยากรู้จังเลยไอเน็ตที่นี่มันกี่เมตร พูดเร็วเลยอะ
อ๋อ
อะไร
เลเวลโอเปอเรเตอร์นะครับ
โอเวอร์เตอร์ คิดว่าไม่ได้หรอก rank S อะ
แล้วจากตรงนี้จะเป็นฉาก
ถ้าใครได้ rank S เขาคงจะประกาศอะ
เป็นฉากที่มาจากภาค
ผมคิดว่า rank S ทั้งหมดเนี่ยมีแค่อย่างละหนึ่งใบ
เจ็ดวันนะครับ
F เก้าหนึ่ง ทำไมมีคนได้ F เก้าหนึ่งเยอะจัง
เหลือสองใบสุดท้ายนะครับ
แต่ได้ จี พี ศูนย์สามมา หนึ่งบ้างกันหมดเลยเหรอพี่หรือหนึ่งดอกจัน
อันไหนครับ
ทั้งสามคนอะยศอะไรกันอะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเปอเรเตอร์นะครับ
โอเปอเรเตอร์สองเดือนแล้ว
โอเปอเรเตอร์มันตัว เฮ้ยตัวนั้นมันร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทอ่ะ
เฮ้ยมันต้องไปลงที่มันมีลงทะเบียนมาลงทะเบียนแล้วได้ของอ่ะ
ก็ถือว่าโอเคอ่ะ อ๋อตรงนู้นครับ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปเอา
มันลงแล้วมันได้ระเบิดได้อะไรพวกนี้ครับได้ดัมมี่
ไม่ขยัน
ตัวสุดท้าย มันมาอีกแล้ว หมดแล้วครับ
จบไป ไม่มีแล้ว
หลุดมาตัวเดียว อันนี้เปิดกันหลังเวที